ที่เรากำลังคุยธรรมะกันอยู่นี่ ย่อมมีผู้ฟัง และผู้ฟังมีสองจำพวก คืออะไรคะ
ผู้ฟังสองจำพวกอะนะ เวลาจะ ฟังใครเขาคุยธรรมะ หรือฟัง นาข่าวอะไรต่างๆในวิทยุหรือในทีวีเนี่ย ผู้ฟังมีสองจำพวก ฟังให้ดีนะ หนึ่ง เป็นตัวตนเป็นเราที่ฟัง แต่อีกจำพวกหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราที่ฟัง เป็นเพียงเสียงกับได้ยิน ผู้พูดก็เหมือนกันผู้พูดอย่าง สนทนาธรรมะหรือพูดคุยธรรมะกระแสรบอยู่เนี่ย ผู้พูดก็มีสองสองจำพวกเช่นเดียวกัน เป็นตัวตนที่พูดเป็นเราที่พูด กับไม่ใช่ตัวตะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราที่พูด เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเราก็ต้องพิจารณาไปด้วยอย่าคิดว่าทำไม่ได้เคย เคยคิดอย่างนี้มาแล้วและลองปฏิบัติดูนานนานเข้าจนชินก็ทำได้ เวลาเราพูดเนี่ย เราต้องคิดคำใช่ไหมแล้วไหววาจา เปล่งเสียงออกมา เราก็พิจารณา ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ได้ยินเสียงตัวเอง ก็พิจารณาเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นี่คือผู้พูดมีสองจำพวก ผู้พูดอีกประ ประเภทหนึ่งก็คือพูดไปแต่ไม่ได้พิจารณารูปนามไปด้วย แต่ผู้พูดอีกประเภทหนึ่ง พูดไปด้วยพิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏ แก่ตัวเองไปด้วย ผู้ฟังก็เช่นเดียวกันมีสองประเภทฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเป็นเต็มไปด้วยบัญญัติทั้งวัน แต่ผู้ฟัง อีกประเภทหนึ่งเขาฟังเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนที่ฟังเป็นเพียงสภาพธรรมะ ธรรมกิจ ของแต่ละองค์ธรรมที่กำลังปรากฏ เช่น พิจารณาควบคู่ไปด้วยยังไงก็เสียงได้ยิน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดดับ เนี่ยแล้วมีอุปเทศคืออุบายดำเนินการสำทับลงไปทันทีขณะนี้เรากำลังมีสติ พิจารณารูปนามใช่ไหม เราไม่ใช่เป็นผู้หลงลืมสติเราก็พิจารณาลงไปทันทีตามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชัดในข้อจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐานสูตร มีสติ ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดดับ นี่ไงสำทับลงไปเพราะฉะนั้น ผู้พูดสองประเภทผู้ฟังสองประเภท ผู้พูดไหววาจาก็ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ได้ยินเสียงตัวเองเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับแล้วสำทับไปด้วยขณะนี้กำลังมีสติ มีสติก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ผู้ฟังก็เช่นเดียวกัน ประเภทที่ว่าใช้ได้เนี่ยนะนับเนื่องว่า เป็นเป็นบุคคลผู้ประเสริฐสุดยอดเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสในท้ายข้อเก้าสิบสามมหาปรินิพพานสูตร ผู้เจริญสติปัฏฐานจักเป็นผู้ประเสริฐสุดยอด เพราะฉะนั้นผู้ฟังประเภทที่สองเนี่ยเขาจะ พิจารณารูปนามไปด้วย เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ และขณะนั้นเขากำลังมีสติพิจารณารูปนามอยู่ก็สำทับลงไปตรงๆมีสติพิจารณารูปนามก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เพราะฉะนั้นชาวพุทธเรา จะต้องมีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ชัดในพระไตรปิฎกเราจำเป็นจะต้องปฏิบัติ ตามโดยเคร่งครัดไม่ไปทำอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า